เรียกใครนะนิลา นิลาเรียกใครนะคะ อย่า นิลามาเที่ยวเย่ เย่กันเลยเย่ ไม่เย่เหรอลูก bye bye ก่อนเร็วนิลา bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะยังคะ อุ้ยได้ ให้ป๊าป๊าอุ้ม ให้มามีอุ้มไหมป๊าป๊ายกของดีกว่า หนักอยู่นะ นิน่า bye bye มามีก่อนเร็ว bye มามีลูก
เจอกันลูกเจอกัน